สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูอ้อนะคะ วันนี้พบกับครูอ้อในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ อ่า เด็กๆคะก่อนที่เราจะมาทำแบบฝึกหัด เรามาสะกด ศูนย์ถึงสิบ กันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มสะกดกันเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ สอ อู นอ ศูนย์ ยอกะลัน เด็กๆสะกดตามนะคะ สอ อู นอ ศูนย์ ยอกะลัน เท่ากับศูนย์นะคะ ตัวต่อไปค่ะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง อีกรอบนะคะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง เท่ากับเลขหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปค่ะ สอ อ งอ สอง สอ อ งอ สอง เท่ากับสองค่ะ เลขต่อไป สอ อา มอ สาม อีกรอบนะคะ สอ อา มอ สาม เท่ากับสามค่ะ เลขต่อไป สอ อี สี สี ไม้เอก สี่ อีกรอบนะคะ สอ อี สี สี ไม้เอก สี่ เท่ากับเลขสี่ค่ะ เลขต่อไปค่ะ หอ อา หา หา ไม้โท ห้า อีกรอบนะคะ หอ อา หา หา ไม้โท ห้า เท่ากับเลขห้านะคะ เลขต่อไปค่ะ หอ โอ กอ หก หอ โอ กอ หก เท่ากับเลข หกค่ะ เลขต่อไปค่ะ จอ เอ ดอ เจ็ด อีกรอบนะคะ จอ เอ ดอ เจ็ด เท่ากับเลข เจ็ดค่ะ เลขต่อไปค่ะ ปอ แอ ดอ แปด ปอ แอ ดอ แปด เท่ากับเลขแปดค่ะ เลขต่อไป กอ เอา เกา เกา ไม่โท เก้า อีกรอบนะคะ กอ เอา เกา เกา ไม่โท เก้า เท่ากับเลขเก้าค่ะ และเลขสุดท้ายนะคะ สอ อี บอ สิบ สอ อี บอ สิบ เท่ากับเลขสิบค่ะ อ่า เด็กๆคะ เด็กๆสะกดพร้อมครูอ้อแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังไม่แม่นหรือว่ายังไงนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกสะกดอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ เราจะไปทำงานโรงเรียนพร้อมกันค่ะ เด็กๆคะ หยิบเล่มสีชมพูขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ
เด็กๆคะ งานโรงเรียนที่เราจะมาทำพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าจงโยงเส้นจับคู่ อ่า เด็กๆคะ เขาให้โยงเส้นจับคู่อะไร แต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าในนี้มีตัวเลขอะไรบ้างคะ ตัวแรกค่ะ เลขหนึ่ง ตัวที่สอง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ และก็เลขห้า อ่า เด็กๆคะ เด็กๆรู้จักตัวเลขกันไปแล้วนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขห้านะคะ อ่า อันต่อไปนะคะ เราจะมาสะกดตัวแรกกันเลยค่ะ เด็กๆสะกดตามครูอ้อเลยนะคะ สอ อามอ สาม อ่า เขาบอกว่า สอ อามอ สาม เด็กๆต้องโยงไปหาเลขอะไรคะ เด็กๆต้องโยงไปหาเลขสาม เด็กๆหยิบดินสอเลยนะคะ แล้วลากเส้นไปพร้อมกับครูอ้อเลยค่ะ นี่ค่ะ สอ อามอ สาม นะคะ เราก็โยงจับคู่ไปหาเลขสาม ตัวต่อไปค่ะ หอ นอ อึ งอ หนึ่ง หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง อ่า เด็กๆคะ หนึ่ง เด็กๆต้องโยงไปหาเลขอะไรคะ เด็กๆต้องโยงไปหาเลขหนึ่ง เด็กๆจับดินสอค่ะลูก อ่า เสร็จแล้ว เด็กๆจุดที่เลขหนึ่งนะคะ แล้วโยงมาหาตัวเลขหนึ่งเลยค่ะลูก อ่า เห็นไหมคะ เด็กๆทันไหมลูก อ่า ถ้าทันแล้วนะคะ ตัวเลขต่อไป เรามาสะกดพร้อมกันเลยนะคะ สอ องอ สอง สอ องอ สอง อ่าเด็กๆค่ะสะกดคำว่าสองได้แล้วเด็กๆต้องโยงเส้นไปหาเลข อ่าถูกต้องค่ะเด็กๆต้องโยงเส้นไปหาเลขสอง อ่าได้ไหมคะ เลขต่อไปค่ะลูก หอ อา หา หา ไม้โท ห้า อ่าเด็กๆคะคำว่าหออาหาหาไม้โทห้าเด็กๆก็ต้องโยงไปหาเลข เลขอะไรคะ เลขห้าค่ะลูกอ่าถูกต้องค่ะเด็กๆลากเส้นตามกันเลยนะคะ เห็นไหมคะอ่า ข้อสุดท้ายค่ะลูกเรามาสะกดพร้อมกันค่ะ สอ อี สี สีไม้เอกสี่ อีกรอบนะคะสอ อี สี สีไม้เอกสี่ได้ไหมคะอ่าถ้าได้แล้วเด็กๆโยงเส้นตามครูอ้อมาเลยค่ะ อ่าครบแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาทำหน้าต่อไปกันเลยค่ะลูก เปิดหน้าสิบเจ็ดค่ะ หน้าสิบเจ็ดนะคะเขาบอกว่า จงวงกลมตัวเลขตามจำนวนภาพ อ่าทำยังไงล่ะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมานับก่อนนับรูปภาพก่อนเราถึงจะไปวงกลมตัวเลขได้พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามานับคิตตี้กันเลยค่ะ พร้อมนะคะนับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า อ่าเด็กๆดูดูนะคะอันไหนเลขห้า เด็กๆรู้จักเลขห้าไหมคะตอนอนุบาลหนึ่งเลขห้าอะไรนะ นี่ไงคะเลขห้าตัวตลกเห็นไหมคะ ข้อต่อไปเรามานับโดนัทกันนะคะ หนึ่ง สองเด็กๆดูที่มือนะคะ อันไหนเลขสองนะเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่ะครูอ้อมีสร้อยให้ก็ได้ค่ะอันไหนคะเลขสองคอเป็ด อ่าถ้ารู้แล้ววงกลมเลยค่ะ อ่ะข้อต่อไปนะคะ เรามานับกันเลยค่ะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่อ่าเด็กๆคะอันไหนเลขสี่คะ อ่า ถ้าเด็กๆได้แล้ว เด็กๆวงกลมเหมือนครูอ้อเลยค่ะ นี่ค่ะ เลขสี่เรือใบค่ะลูก อ่า ต่อไปเรามานับคัพเค้กพร้อมกันค่ะลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เด็กๆค่ะ เรามาดูสิคะ อันไหนเลขหก เด็กๆลองดูนะคะ อ่า ถ้าได้แล้ววงกลมพร้อมกันเลยค่ะ อันนี้คือเลขหกค่ะลูก อ่า ข้อต่อไปไอศครีม เรามานับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห ไอศครีมมันเยอะมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอันไหนคือเลขเก้า อ่า ถ้ารู้แล้ว เรามาวงกลมพร้อมกันเลยค่ะ ต่อไปไม่ใช่เลขอาราบิกแล้วนะคะ แต่มันจะเป็นเลขไทยแล้วลูก อ่า ตัวแรกเลยค่ะม้าลาย เด็กๆ ม้าลายมีกี่ตัวนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง อ่า ม้าลายมันมีหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นเด็กๆรู้ไหมคะว่าเลขหนึ่งไทยอยู่ตรงไหน อ่า ถ้ารู้แล้วมาวงกลมพร้อมกับครูอ้อเลยค่ะ อันนี้ค่ะลูกคือเลขหนึ่งไทย ข้อต่อไปค่ะ นับม้า เด็กๆนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ม้ามันมีสามตัว เพราะฉะนั้นเด็กๆรู้ไหมคะว่าสามไทยอะไรนะ อ่า ครูอ้อบอกท่อนสร้อยให้ก็ได้ค่ะ สามไทยหวีผม อ่า ถ้าเด็กๆได้แล้ว เรามาวงกลมพร้อมกันเลยค่ะ ข้อต่อไปลูกแมว นับนะคะ หนึ่ง สอง อ่า เด็กๆดูนะคะ เลขสองไทยอยู่ไหนคะ สองไทยอะไรนะ สองไทยรดน้ำต้นไม้ค่ะลูก อ่ะถูก เพราะฉะนั้นเด็กๆวงกลม สองไทยรดน้ำต้นไม้ได้เลยค่ะ ข้อสุดท้ายเรามานับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เด็กๆ ตัวมันจะคล้ายๆกันเลยเห็นไหมคะ อันไหนเลขสี่ไทย อ่า นี่เลยค่ะ สี่ไทย เด็กๆวงกลมค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่เราทำพร้อมกันสองหน้าเด็กๆคะถ้าเด็กๆคนไหนทำไม่ทันหรือยังไม่ได้ทำนะคะ เด็กๆย้อนดูคลิปของครูอ้อได้เลยนะคะครูอ้อเฉลยในนี้ให้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้อไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ